วันนี้พ่อบ้านเกษตรไทยขอนำเสนอวิธีการปลูกผักบุ้งในน้ำ ซึ่งจะทำให้ได้ผลผลิตที่สดสะอาด และสามารถดูแลอย่างง่ายดาย เชิญติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เริ่มจากการนำเมล็ดผักบุ้งซึ่งหาซื้อได้ตามร้านค้าเกษตรทั่วไป ให้ดูวันเดือนปีที่ยังไม่หมดอายุ แล้วนำเมล็ดผักบุ้งมาแช่ในน้ำ ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งคืนหรือสองคืนก็ได้ การนำเมล็ดผักบุ้งไปแช่น้ำจะทำให้เมล็ดงอกได้ง่ายขึ้น เมื่อนำไปแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไปไว้ในที่ร่ม เมื่อแช่เมล็ดผักบุ้งได้ครบตามกำหนดที่ต้องการแล้ว ก็ให้เตรียมภาชนะปลูกได้เลย โดยการนำเอาพัสดุที่เหมาะสม จะเป็นถังกะละมังหรือกระป๋อง ตามที่หาได้ นำมาใส่น้ำลงไป เอากระจาดหรือภาชนะที่เป็นตะแกรง โดยจะเน้นพัสดุที่มีรู ซึ่งสามารถทำให้ผักบุ้งหยั่งรากลงไปในน้ำได้ จากนั้นก็ให้นำเอากลาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวที่ได้ผ่านการแช่น้ำไว้แล้วหนึ่งคืนหรือสองคืน โรยลงไปบนตะแกรงให้หนาประมาณสองเซน จากนั้นก็โรยเมล็ดลงไป การโรยเมล็ดผักบุ้งให้โรยกระจายไปทั่วๆ พยายามให้เสมอกัน ไม่ถี่และห่างจนเกินไป เพราะถ้าโรยเมล็ดห่างจนเกินไป จะทำให้ต้นของผักบุ้งนั้นกระจายออกไม่สามารถที่จะตั้งต้นในกระถางได้ ถ้าหากว่ามีความถี่ที่พอดีแล้ว ต้นของผักบุ้งก็จะช่วยพยุงกัน สามารถทำให้ตั้งต้นในกระถางได้ดี เมื่อโรยเมล็ดผักบุ้งลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เอาขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับโรยกลบลงไปอีกครั้งให้หนาประมาณสองเซน แล้วก็รอการเจริญเติบโตต่อไป และเมื่อเวลาผ่านไปได้สามวัน ผักบุ้งก็จะเริ่มงอกออกมาให้เห็น รากของผักบุ้งก็จะหยั่งลงไปในน้ำ ช่วงนี้คอยหมั่นดูแลน้ำที่อยู่ในถัง ถ้าหากน้ำลดลงไป ให้เติมน้ำให้พอดี โดยปริมาณในน้ำนั้นให้ปริ่มๆขึ้นมาที่ก้นตะแกรง ในช่วงนี้ผักบุ้งจะเริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆ และเมื่อครบกำหนด แปดถึงสิบ วัน ก็ให้ทำการใส่ปุ๋ยน้ำลงไป เพื่อบำรุงต้นให้เจริญงอกงาม และมีลำต้นที่แข็งแรง และปุ๋ยน้ำที่นิยมใช้กันทั่วไป ได้แก่ปุ๋ยน้ำ เอ และ บี ซึ่งจะใช้ในปริมาณน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร ให้เติมปุ๋ยน้ำลงไปผสม ห้า ซีซี ในการให้ปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยน้ำ เอ ลงไปก่อน คนให้เข้ากัน แล้วทิ้งระยะไว้ประมาณ สิบ นาที และเมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว ก็ให้เติมปุ๋ยน้ำ บี ลงไปได้เลย โดยจะใช้ในปริมาณที่เท่าๆกันทั้งสองอย่าง และเมื่อเวลาผ่านไปได้ ยี่สิบห้า วัน ต้นผักบุ้งก็เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ เราก็สามารถที่จะนำต้นผักบุ้งไปปรุงอาหารได้แล้วครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้พ่อบ้านเกษตรไทยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ